หากเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สัก สามถึงสี่ ปี Nikola Motor คือหนึ่งในสตาร์ทอัพด้านยานยนต์ไฟฟ้าที่ถูกมองว่าจะขึ้นมาเทียบชั้นกับเทสลาได้แบบสูสีกันเลยทีเดียว โดยบริษัทนั้นก่อตั้งโดย Trevor Milton ซึ่งความน่าสนใจนั้นสูงมาก จนสามารถดึงดูดค่ายยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง General Motors สนใจจะร่วมลงทุนกับ Nikola Motor เลยทีเดียว แต่ทว่าในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ นั้น Nikola Motor กลับต้องเจอกับมรสุมครั้งใหญ่ เมื่อสำนักวิจัยฮิลเดนเบิร์ก บริษัทสำนักวิจัยทางด้านการเงินแนวนิติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ได้ปล่อยข้อมูลที่สั่นคลอนบริษัทอย่างร้ายแรง โดยใช้ชื่อว่าการฉ้อโกงที่สลับซับซ้อน ที่ถูกสร้างจากผู้ก่อตั้งและประธานบริหารอย่าง Trevor Milton จนในที่สุด Trevor Milton นั้นต้องตัดสินใจลาออกจาก ซี อี โอ โดยข้อกล่าวหานั้นมีหลายข้อด้วยกัน ประเด็นหลักๆนั่นก็คือข้อมูลที่ชี้ว่ารถบรรทุกไฟฟ้าของ Nikola Motor ไม่สามารถวิ่งได้จริง ส่วนภาพการวิ่งของรถนั้นเป็นเพียงการปล่อยรถลงจากเนินเขาเพื่อถ่ายภาพเท่านั้น ซึ่งหลังตกเป็นข่าวใหญ่ก็ทำให้หุ้นของบริษัทนั้นดำดิ่งทันทีถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่กระนั้นก็ดูเหมือนว่า Nikola Motor จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของตนเอง เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานั้น ผู้ผลิตรถบรรทุกได้กล่าวว่า พวกเขาพร้อมแล้วที่จะผลิตรถบรรทุกไฟฟ้า Nikola Tre ในตลาดอเมริกาเหนือ โดยจะเริ่มการผลิตในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้บริหารของ Nikola กล่าวว่า บริษัทมีแผนที่จะส่งมอบรถบรรทุกไฟฟ้าแบตเตอรี่ สามร้อยถึงห้าร้อย คันภายในสิ้นปีนี้ โดยจะมีมูลค่าระหว่าง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งการส่งมอบนั้นคาดว่าจะเริ่มในไตรมาสที่สองของปีนี้ และค่ายยอมรับว่าในปีนี้จะไม่สามารถผลิต Nikola Tre ได้มากกว่า ห้าร้อย คัน โดยให้เหตุผลว่าเป็นการขาดแคลนชิ้นส่วนบางอย่างในตลาด แต่ยังยืนยันว่าโรงงานในรัฐแอริโซนานั้นมีกำลังการผลิตรถบรรทุกมากถึง สองพันสี่ร้อย คัน สำหรับขุมพลังของ Nikola Tre นั้นมาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนไฟฟ้ากำลังสูง หกร้อยสี่สิบห้า แรงม้า สามารถเดินทางได้ไกล สามร้อยห้าสิบ ไมล์ หรือ ห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ส่วนการรีชาร์จพลังงานนั้น สามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา หนึ่งร้อย นาที เมื่อชาร์จกับเครื่องชาร์จ ดี ซี ขนาด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือใช้เวลาประมาณ สองร้อย นาที เมื่อชาร์จกับเครื่องชาร์จขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ และหลังจากการประกาศพร้อมสำหรับการผลิตของ Nikola Tre ทำให้มูลค่าหุ้นของบริษัทดีดตัวสูงขึ้นทันที สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าอดีตค่ายยานยนต์ไฟฟ้าที่เคยถูกมองว่าจะรุ่งโรจน์และจากนั้นก็เจอกับวิกฤตขั้นรุนแรงจากการกล่าวหาว่าเป็นค่ายยานยนต์ที่หลอกลวง สุดท้าย Nikola Motor จะไปในทิศทางไหนต่อไปนับต่อจากนี้จากการบริหารของมาร์ค รัสเซล ซี อี โอ คนใหม่ของ Nikola Motor แต่การที่ค่ายสามารถผลิตรถบรรทุกไฟฟ้าของตนเองออกสู่ตลาดได้นั้น ก็อาจจะช่วยดึงภาพลักษณ์และยืนยันได้ว่าพวกเขานั้นทำได้จริง และพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงใจนั่นเอง